สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่ กว๊านพะเยานะครับ เพื่อนๆก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะกว๊านพะเยาทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกว๊านพะเยาครับ ฝั่งที่มันไม่ได้สวยงามอะไรครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เขาหาปลากันนะครับ ชาวบ้านเขาหาปลากันเยอะนะครับ ฝั่งโน้น ก็จะเป็นฝั่งที่มีแลนด์มาร์คหลายอย่างนะครับสำหรับ นั่งถ่ายรูปได้นะครับ สวยงามนะครับผมฝั่งโน้นนะฝั่งที่มีตึกมีอะไรโน่นนะครับ แล้วก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ากล้องมันก็น่าจะซูมไปไม่ถึงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของ กว๊านพะเยาเนี่ยมันจะมีอยู่ สามสี่ ตำบลครับ ตำบลหลักๆก็คือตำบลแม่ใสนะครับตำบลแม่ใส แล้วก็มีตำบลบ้านใหม่ แต่ว่าจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น ตำบลบ้านตุ่นนะครับ นะฮะตำบลบ้านตุ่นก็อยู่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกว๊านพะเยานะครับผม เพื่อนๆหลายคนก็มาเที่ยวพะเยาก็น่าอาจจะมีบางคนที่สงสัยว่าเอ๊ะ อีกฝั่งหนึ่งของกว๊านพะเยาเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้คือพามาดูแล้วนะครับ เป็นแบบนี้ครับผม เป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่เราดูแล้วมันมันสวยนะ ถ้าอยู่ฝั่งโน้นนะ ยิ่งช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย โอ้ยยิ่งสวยครับ ผมว่านะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู บริเวณกว้างๆครับ นี่ครับ เขาจะก็จะมีเรือนี่ฮะ เรือ มีเรือครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ตรงที่เขาลงเรือไป ดูข่ายดูอะไรเขานะครับ นะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่ มีแลนด์มาร์ค ต่างๆ มีเขาขายไอติมด้วยครับ ไอติมนี่เยอะนะ จังหวัดพะเยานี่ครับ ก็นี่แหละครับ อีกฝั่งหนึ่งของกว๊านพะเยาเป็นแบบนี้ครับ มาไขข้อสงสัยกันนะครับ นี่เป็นถนนริมกวานนะครับ ผมว่าปลาน่าจะมีตัวใหญ่ๆครับผมว่านะ ดูสังเกตจากน้ำก็ได้ ปลาน่าจะเป็นมีแต่ตัวดำๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ถ้าได้สักตัวเนี่ยโอ้โห ปลาอะไรก็ได้ครับ เอาไปต้มยำมันเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ